สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่าน อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะฮะ ทางคุณจินตนาจันทร์อำรุงนะครับ แล้วก็ ทางพี่หมอเดลนะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ คุณธรรมนะครับองค์การมหาชน แล้วก็ ทาง ผู้ดำเนินรายการนะครับทาง คุณสังคมนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในที่นี้แล้วก็รับชมผ่านทาง สื่อที่เผยแพร่ผ่านผมเข้าใจว่าทุกคนวันนี้เนี่ย เวลาเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ เนี่ย ก็จะชมผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย ถูกไหมครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยก็ไปชมย้อนหลัง ผ่านทาง YouTube นะครับ หรือไม่ก็ Facebook นะครับขององค์กรนะครับ หรือเว็บไซต์ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้เนี่ย มันจะไม่ใช่ พูดครั้งเดียวแล้วจบ นะครับ มันกลายเป็นสิ่งที่เราพูดครั้งเดียวเนี่ย แล้วมันถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ นะครับของมนุษยชาติต้องว่าอย่างนั้น นะครับ จนกว่าสื่อออนไลน์ สื่อดิจิทัลทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีอยู่ในโลก ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ นะครับ ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผม เรียกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ย ภาษาดิจิทัลเนี่ยมันเรียกว่า digital footprint นะครับคือร่องรอยทางด้านดิจิทัล ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่ ในอดีตเนี่ยการสื่อสารกันเนี่ย นะครับ จะฝากอะไรไว้เนี่ย ก็ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร นะเริ่มต้นก็คือการเขียนถูกไหมฮะ การเขียนถัดมาเนี่ยพอมีการบันทึก นะครับเป็น เทปคาสเซ็ตเป็นวิดีโอ นะครับ ก็จะมีสามารถส่งข้อความกันได้นะครับ digital footprint ก็ยังไม่เกิด แต่พอมีสื่อโซเชียลมีเดีย digital footprint ก็เกิดขึ้น ตรงนี้เมื่อสักครู่ที่ฟังจากท่านอธิบดีแล้วน่าสนใจมากว่า ครอบครัวในประเทศไทยเนี่ย 27 ล้านครอบครัว เรามีประชากรในประเทศไทยเนี่ยอยู่ ประมาณสัก 70 ล้าน แปลว่าเฉลี่ยเนี่ยครอบครัวหนึ่งคือประมาณ3 คนกว่าๆนะครับ3 คนกว่าๆแต่พอมาดู ตัวเลขที่ท่านให้บอกว่าเป็นครอบครัวเดี่ยวซะส่วนใหญ่ด้วย นะครอบครัวเดี่ยวส่วนใหญ่เนี่ยแปลว่าอะไรอยู่กันแค่ มีแค่2 generation ถูกไหมฮะมีพ่อแม่ลูกเท่านั้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่หรือบางทีคำว่า2 generation ที่เป็นครอบครัวเดี่ยวเนี่ย อาจจะเป็นปู่ย่าตายายกับลูกเอ้ยกับลูกถูกไหม หมายถึงว่าคนที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้อยู่เลี้ยงด้วย ในลักษณะ แบบนี้เนี่ยหรือพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ท่าน อธิบดีพูดถึงนะฮะซึ่งเราก็จะเห็นเพิ่มมากขึ้น เราเองก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับพ่อแม่ส่วนใหญ่ผมพูดถึงในสถาบันครอบครัวที่มีลูกก่อน นะครับพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้เนี่ยเราใช้สื่อดิจิทัลเนี่ย เป็นเครื่องมือในการเลี้ยงลูก ในอดีตเราใช้คนถูกไหมฮะเราใช้พี่เลี้ยง นะครับเราใช้ปู่ย่าตายาย ครับพอมีลูกเสร็จปุ๊บก็เอาปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยงมา มีฐานะหน่อยก็จ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงหรือจ้างแม่นมมาเลี้ยงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการถ่ายทอด ความรู้การถ่ายทอดประสบการณ์ การถ่ายทอดความสัมพันธ์ ในครอบครัวหรือในชุมชนเนี่ย มันเกิดขึ้นง่าย เพราะว่ามันมีความเห็นอกเห็นใจมันมีการสื่อสารมันมีการสัมผัสกัน นะครับแต่พอปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเราเลี้ยงเด็กนะครับ ด้วยสื่อดิจิทัลก็คือตัวมือถือ นะครับหรือตัว iPad นะครับความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเริ่มไม่มี เพราะเด็กเนี่ยเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดหนึ่ง เราเริ่มไม่เห็นความเห็นอกเห็นใจ นะครับเพราะว่าสื่อดิจิทัลเองไม่สามารถแสดงออกความเห็นอกเห็นใจได้ ใช่ไหมฮะไม่สามารถแสดงออก กิจกรรมหลายๆอย่าง ที่มันเป็นสิ่งที่ในอดีตนี้ ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไหม ต้องเรียนฮะในยุคหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เราเคย ได้ยินคำว่าเราให้ทีวีเลี้ยงลูก เราให้ทีวีเลี้ยงลูกใช่ไหมก่อนเพราะว่าถึงในยุคหนึ่งก่อนที่จะมีสื่อโซเชียลมีเดีย พ่อแม่ไปทำงาน กลับมาเปิดทีวีไว้เด็กดู ปู่ย่าตายายเลี้ยงหลาน นะครับเปิดทีวีให้หลานดูเพราะตัวเองอาจจะต้องทำธุระอย่างอื่น เพียงแต่ว่าความเป็นทีวีเนี่ยมันแตกต่างจากสื่อที่เป็นดิจิตอลที่เป็นมือถือหรือแท็บเล็ต เพราะว่าความเป็นทีวีเนี่ย ครับมันเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวได้ นะฮะคนสองคนดูทีวีเรื่องเดียวกัน นะฮะมีโอกาสที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันเยอะ มีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็น ครับร่วมกันว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันเป็นแบบไหนยังไง แต่พอเป็นสื่อดิจิทัลเนี่ยมือถือใครมือถือมัน นะฮะตัวแท็บเล็ตใครแท็บเล็ตมัน เราจะแทบจะไม่รู้เลย นะครับว่าลูกหลานเราดูอะไร ลูกหลานเราก็ไม่รู้ว่าเราดูอะไร อันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าปัญหาพวกนี้ เป็นปัญหาที่ถ้าใครเป็นผู้ปกครอง ก็จะรับรู้ถึงปัญหาพวกนี้ ครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้ว นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ข้อดีของสื่อดิจิทัลที่ทางท่านอธิบดีพูด ก็มีอยู่เยอะ เราคงไม่สามารถปฏิเสธมันได้นะครับ ทีนี้ พูดถึงในแง่ของครอบครัวที่มีลูก อย่างตัวผมเองเนี่ย จะไม่ให้ลูกเนี่ย ใช้มือถือหรือแท็บเล็ต นะครับ จนกว่าเข้าโรงเรียน จนกว่าเข้าโรงเรียนแต่ว่าในช่วงก่อนที่เขาเข้าโรงเรียนเนี่ย เราจะให้เขาดูบ้าง แต่จะไม่ให้เขาเป็นเจ้าของ นะครับ อันนี้เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยสามารถที่จะกำหนด เงื่อนไข ในการเข้าถึงสื่อดิจิทัลเนี่ย ของบุตรหลาน อันนี้อาจจะเป็น ปัญหาหนึ่ง หลายๆครอบครัวอาจจะไม่ได้ตระหนักหรือไม่มีวิธีการก็อาจต้องปล่อย ให้เขาเล่นพอเด็ก งองแงเด็กต้องอยู่คนเดียวนะครับพ่อแม่ไม่รู้ทำไงก็เอามือถือส่งให้ก่อน ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ผิดซึ่งผมเข้าใจว่าหมอเดลได้พูดประเด็นนี้ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ที่ดีเนี่ย ควรจะนะครับ ให้สื่อกับลูกกรณีที่เป็นเด็กเล็ก จำกัดเวลาจำกัดเงื่อนไข อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ว่าคนไทยเนี่ยต้องไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้เท่าไหร่แต่สังคมต่างชาติเนี่ยเขาตระหนักเรื่องนี้เยอะ นะครับในสื่อดิจิทัลของต่างชาติเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเขากำหนดเงื่อนไขเลยว่า เด็กสามารถเป็นเจ้าของ Account YouTube เจ้าของ Account อย่าง Gmail หรืออีเมลมีทั้งหลายหรือ Facebook เนี่ย เป็นเจ้าของส่วนตัวนะเป็นเจ้าของ Account นะฮะ ต้องมีอายุเกิน 12ต้องมีอายุเกิน 12นะอันนี้คือเงื่อนไขของสื่อฝรั่งเลย นะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า 12 สื่อพวกนี้ จะต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนสมัครให้ ผู้ปกครองเป็นคนสมัครให้แปลว่า นะฮะไม่สามารถที่จะให้เด็กเนี่ยเป็นเจ้าของ สื่อเหล่านี้โดยส่วนตัวก่อนอายุ 12 เพราะก่อนอายุ 12 เราถือว่าเป็นเด็กเล็ก ใช่ไหมฮะเป็นเด็กประถมที่ยังต้องมีการเรียนรู้ยังต้องมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ แต่เมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ เราเปิด Account เราไม่ได้สนใจว่าใครเป็นเจ้าของเราก็ยื่นให้เด็ก อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก นะครับแล้วหลายๆโรงเรียนก็ยังสอน ในหลายๆโรงเรียนเนี่ยไม่พูดถึง ไปให้เด็กปลอมอายุ นะฮะเพื่อให้ได้เกณฑ์ ในแง่ของการสมัคร Account ซึ่งอันนี้เนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นพอเด็กจะสมัคร Account ที่มีผู้ปกครอง นะครับกำกับดูแลนะครับมันทำให้เด็กเองเนี่ย ผู้ปกครองตรวจสอบได้ว่าเด็กเข้าดูอะไรบ้าง แปลว่าอะไรมันเหมือนกับว่าเราดูทีวีที่ผู้ปกครองนั่งอยู่ข้างๆแล้วปล่อยให้เด็กดู อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราต้องพยายามที่จะทำให้ครอบครัวไทยเนี่ยที่มีเด็กเล็กเนี่ยมีความเข้าใจในการใช้ เทคโนโลยีพวกนี้ ประเด็นถัดมาผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ย นะครับมี พฤติกรรมมีความชอบ ในการเสพสื่อแบบ นะครับซึ่งในอดีตเนี่ย พอเราเวลาพูดถึงครอบครัวสมมุติว่ามีพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เนี่ยดูทีวีเรื่องเดียวกัน ผ่านโทรทัศน์ดูรายการเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันจะมีเรื่องให้คุยอยู่เยอะ นะฮะแต่ความชอบของผู้ใหญ่กับความชอบของเด็กอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ครอบครัวส่วนใหญ่ที่มีลูกเนี่ยเวลาดูทีวีเนี่ยก็จะบอกว่าเรื่องนี้เด็กดูได้เรื่องนี้เด็กดูไม่ได้ ใช่ไหมฮะ แต่พอกลายมาใช้สื่อดิจิตอลเนี่ยปัญหาใหญ่คืออะไรฮะ บางทีเนี่ยนะครับ พ่อแม่ใช้ Account ตัวเองสมัคร นะครับ ให้กับลูกนะครับ Account ตัวเองนะฮะทีนี้ตัวพ่อแม่เนี่ยอาจจะมีกิจกรรม หรือสื่อที่อยากชมเนี่ยแบบ เนื่องจากว่าสื่อดิจิตอลเนี่ยจะมีการเก็บข้อมูล และประมวลผล ให้ทุกคนเนี่ย ชอบเสพติดตัวข้อมูลนั้นๆตลอดเวลา นะเพื่อให้เราใช้เวลาอยู่กับมันตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ไอ้คอนเทนต์ที่พ่อแม่เสพเนี่ย ก็จะทำให้เด็กเนี่ยต้องดูไปโดยปริยาย เพราะว่าพอเวลาเด็กเปิด YouTube ปุ๊บ ถ้าเด็กยัง search อะไรไม่เป็นนะฮะ คอนเทนต์ที่ suggest แนะนำให้เด็กดูคือคอนเทนต์ที่พ่อแม่ดู เห็นไหมฮะเพราะว่า YouTube นั้นเนี่ยจะดึง นะครับมีอัลกอริทึมที่ทำให้เด็กดูแบบที่พ่อแม่ หรือดู Facebook แบบที่พ่อแม่ดูเห็นไหมฮะอันนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ ที่จะเกิดขึ้น ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำแนะนำถัดมาที่สองคือว่า ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องให้เครื่องมือกับลูก ควรสมัคร เป็น Account ที่แยกอย่าใช้ Account ตัวเองให้ลูก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เอา Account ตัวเองให้ลูก มันจะทำให้ อะไรฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เด็กจะ ถูกแอบสอบความคิดแบบที่ผู้ใหญ่คิดเร็วเกินไปมากเกินไป อันนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาโอเค ถัดมาครับ ในอดีตเนี่ยเรามีอะไรเราจะใช้วิธีพูด บางทีครอบครัวทะเลาะกันนะครับ พูดปุ๊บจบ เพราะทะเลาะกันแล้วด่ากันยังไงก็แล้วแต่มันจบเลยนะครับ เพราะสิ่งที่ด่าเนี่ย มันเป็นอากาศธาตุไปแล้ว หายไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยหลายคนเวลาทะเลาะกันด่ากัน พิมพ์ใส่ไลน์ โพสต์ขึ้น Facebook โพสต์ใส่ทวิตเตอร์ ปัญหาคืออะไรฮะ ร่องรอยความเกลียดชัง ร่องรอยสิ่งที่ไม่ถูกใจกันมันยังประทับตาอยู่ใน โซเชียลมีเดีย แล้วมันไม่ลบ ต่อให้เราลบฝั่งเรา มันก็ยังอยู่อีกฝั่ง นะฮะ ถูกไหมฮะ แล้วถ้าลืมลบไปเนี่ย พ่อแม่ทะเลาะกันวันหนึ่งเด็กมานั่งอ่านพ่อแม่ทะเลาะกันแบบนี้ ใช่ไหมฮะ ถูกไหมฮะ เด็กเข้ามาดูไลน์ของพ่อแม่เห็นไหมฮะปัญหา ที่พ่อแม่ทะเลาะกันเยอะแยะไปหมด หรือ คนสองคนทะเลาะกัน อารมณ์ดีๆแล้วไปเปิดดูโอ้เราเคยทะเลาะกันแบบนี้ มันอาจจะดึงอารมณ์ที่มันไม่ถูกใจไม่พอใจกลับขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่สามที่ผมมองว่าการใช้โซเชียลมีเดีย ครับที่เป็นสื่อในการสร้างปฏิสัมพันธ์กัน นะฮะข้อดีเนี่ยมันทำให้คนเนี่ย นะครับ ไกลกันสามารถสื่อสารกันได้ แต่ข้อเสียเนี่ยมันทำให้คนที่ห่างไกลกัน หรือคนที่ใกล้กันเนี่ย บางทีมันขาดการ ยับยั้งชั่งใจในการสื่อสารเรื่องที่ไม่ดี นะครับอันนี้ ก็ฝากไว้เป็นประเด็นในช่วงแรก นะครับที่คิดว่า สำหรับคนที่ มีครอบครัวที่มีลูกนะครับหรืออยู่กันเป็นแบบครอบครัว นะครับต้อง ใช้สื่อโดยมีความเท่าทันครับ